ที่แค่ยังไม่พบและรู้ตัว อย่างน้อยฉันจะได้ไม่ต้องกลัวว่าตัวฉัน มันเกิดมาเพื่อลำพัง
โอ้ยเนี่ยผมขอบิดอ่ะ
อยู่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม
แม็กบิดบิดด้วยบิดยาวไป
อ่าอ่าได้ เดี๋ยวแรปหาใส่เอาไหม หนูมุก
ทำไมมันรู้สึกหิวจังตอนนี้
สู้ๆอ่า อ่าแค่ซึ้งซึ้งใช่ไหมซึ้งซึ้งที่แม็กหยอดไปทุกวันทุกวันนะก็ซึ้งเข้าใจอยู่
มุกร้องไห้หน้าเปลี่ยนเลย
ถามถามว่าคิดไหมครับ
ไม่มันมันไม่ได้ร้องมันแบบมันเหมือนมันจะออกแล้วแบบมันก็ไม่ออกแล้วมันจะออกมันก็ไม่ออก
ไปนอนหน่อยปะ
เดี๋ยวเราร้องมาเถอะ
ดึกแล้ว เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เสียหายหรอกร้องไห้
เออเรื่องอะไรอ่ะไม่สบายใจเรื่องอะไรปะเนี่ยบ้าอะไรร้องไห้ตอนนี้บ้าหรือเปล่า
มองนี่ อ๋อ
คนอะไรปากแข็งจัง
ดูอ่ะ
อืม ดูดิมองตาก็รู้แล้ว อืมเนี่ยแววตาว่างเปล่ามาก